สวัสดีครับ วันนี้นะครับ Google Classroom นะครับ มีฟังก์ชันพิเศษนะครับ นั่นก็คือเราสามารถลิงก์ไปกับ Google Meet นะครับ หรือ Google Hangout นะครับ เพื่อทำการสอนสดได้นะครับ โดยคุณครูนะครับ หรืออาจารย์นะครับ เข้ามาในห้องของตัวเองแบบนี้นะครับ หลังจากล็อกอินเข้ามาแล้วเรียบร้อยนะครับ โดยปกติแล้วจะมีชื่อวิชานี่ครับมีชื่อวิชา Google Lab Up นะครับ ชื่อวิชาชื่ออาจารย์ แล้วก็ class code ตรงนี้ก็คือปกติจะให้เด็กเข้าตรงนี้ใช่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะทำให้มันมีลิงก์ไปยัง Hangout ของเราตรงนี้ด้วยนะครับ วิธีการทำนะครับ ก็ไปที่รูปฟันเฟืองด้านขวาบนตรงนี้นะครับ รูปฟันเฟืองตรงนี้ก็จะเป็น class detail นะครับ เลื่อนลงมา เราจะเห็นว่ามี Google Meet โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เราก็ไปกด generate meet link นะครับ visible to student คือให้ student เห็นด้วยนะครับก็ copy ไปนะครับ แล้วก็กด save จริงๆ copy ไม่ต้องกดก็ได้ครับ เพราะเดี๋ยวมันจะขึ้นมา เนี่ยครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ meet link นะครับคลิกเข้าไปปุ๊บ มันก็จะลิงก์ไปยัง Google Meet นะครับนี่ก็เราก็ทำการนัดหมายนักศึกษาให้ถ้าไม่ต้องการจะเปิดก็ไปปิดที่เดิมนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณมากครับ